คุณอัญชิสาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นในส่วนของ HR นะคะของบริษัท NC Housing จำกัดมหาชนค่ะ
โอเควันนี้คุณอัญชิสามีตำแหน่งอะไรมาร่วม Search Challenge กับเราครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของวิศวกรออกแบบโครงสร้างค่ะ
โอเควิศวกรโครงสร้างนะครับโจทย์เป็นยังไงบ้างครับคุณอัญชิสาที่เราอยากได้ตัววิศวกรออกแบบโครงสร้างตรงนี้ครับ
ออกแบบโครงสร้างอันเนี้ยที่หาอยู่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ได้แล้วก็ estimate ได้
ทำได้ทั้งตัวดีไซน์ด้วยแล้วก็ทำ estimate ได้ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นชื่อตำแหน่งงานนะครับเราใช้เป็นวิศวกรออกแบบโครงสร้างอีกอันนึงเราใช้เป็น structural engineer ได้ไหมครับคุณอธิสา
อ๋อได้ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวทีมงานเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นวิศวกรที่เป็นแบบ design engineer อย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่าไม่ตรง
Design Engineer ก็ได้นะคะ
งั้นเดี๋ยวทีมงานเพิ่มขึ้นไปนิดนึงพื้นฐานนี่คือต้องมา field แบบ civil ด้วยไหมครับหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอเคแต่ถ้าเราติ๊ก civil ไปมันจะกว้างไปเนอะน้องป๊อปถูกไหม
จริงๆก็
หรือว่าเราติ๊ก civil ไปแล้วเดี๋ยวเราไปจำกัด keyword ที่เป็นแบบออกแบบโครงสร้างกับ structural design ดีไหม
ใช่ คือผมว่าเราไปตีแคบด้วย keyword ได้
โอเคโอเคทีนี้คุณ
เพราะว่าตอนนี้คือประเด็นที่แบบเข้ามาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจำไม่ได้ทั้งสองเรื่องกับการที่เราแบบเลือกทั้งโครงสร้างด้วยทั้ง estimate ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นอย่างอย่างหนึ่งนะคะที่เข้ามา
ถ้างั้นน้องป๊อปง่ายๆเลยเราพิมพ์ไปเลยว่า
คือ
estimate ดีไหมครับกับโครงสร้าง
ดีครับ
จะได้เจออันเนี้ยมันจะเป็น keyword ที่ถ้าเราใส่ทั้งสองคำครับเราก็จะเจอทั้งสองคำที่มีอยู่ในเรซูเม่
แล้วก็
แล้วก็เป็น structural design ดีไหมน้องป๊อปออกแบบโครงสร้างทีมงานใส่คอมมานิดนึงนะครับ
อ๋อแล้วเพิ่มนิดนึงอะค่ะ ส่วนของตรงเนี้ยเขาอาจจะต้องแบบ QC ได้ด้วย
QC ได้ด้วย
QC ได้ด้วยหมายถึงยังไงนะครับคุณอันนี้
เหมือนแบบว่าต้องไปออกหน้างานแล้วแบบสามารถไป QC โครงการอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ
ก็ อันนั้นผมคิดว่าเป็นเนื้องานในเชิงลึกเดี๋ยวเราดูจากตัว keyword ที่เรามีก่อนถ้าเราเจอ keyword ตรงๆนะครับตอนที่คุณนิสาโทรคุยครับอาจจะต้องคุยอีกทีนึงว่าทำได้ไหมอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเราอยากจะเจอคำไหนในเรซูเม่อย่างถ้าอยากเจอคำว่า
ค่ะ
estimate อยากเจอคำว่าโครงสร้างอยากเจอคำว่า structural design เนี่ยเราใส่เป๊ะๆในแบบที่เราอยากได้ไปก่อนเอาแค่นี้ก่อนไหมน้องป๊อปลองดูแค่นี้ก่อนดีไหม
ใช่ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวลองดู
คุณทักษะนิดนึงครับระบบมันมีการแนะนำตัว
ค่ะ
subject keyword ขึ้นมาใส่อะไรเพิ่มได้บ้างครับประมาณราคาอย่างนี้ได้ด้วยไหมครับที่เพิ่มเข้าไป
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใส่ประมาณราคาเข้าไปด้วยนะครับ cost estimator นะครับประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
โอเคลองกดดูผลได้เลยอันนี้ครับคุณอนิสาเวลาเราใส่2คำแบบนี้ครับมันก็จะเจอทั้งคู่แล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าคนไหนมันมีคำไหนมากกว่าระบบก็จะกรองขึ้นมาให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรารับเป็นเลเวลไหนแล้วครับคุณอนิสา
ระดับผู้จัดการนะคะ
ระดับผู้จัดการถูกไหมครับโอเคทีมงานลองดูคนถัดไปนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นโยธาอันนี้ก็จะได้ทั้งตัวออกแบบโครงสร้าง
แต่อันนี้จะยังไม่มี estimate นะครับเดี๋ยวลองดูนิดนึง
ค่ะ
อย่างคนนี้ประมาณราคาและตรวจสอบโครงสร้างและประมาณ
ก็
ค่ะ
รา แบบนี้น่าจะตรงกับคนแรก
ใช่ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวลองดูคนที่3นิดนึงก็ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรับผิดชอบโครงสร้างนะครับลองดูคนถัดไปโอเคอันนี้ก็จะเป็นโยธานะครับอันนี้ก็เป็นออกแบบ
ค่ะถ้าดูแบบนี้จริงๆก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยใบสมัคร
ใช่มันขึ้นมาหลายพันเลยครับเรากรองอย่างอื่นเพิ่มดีครับคุณอานิสาว่าเอาเป็นประสบการณ์ดีไหมครับประสบการณ์สูงขึ้นมาหน่อยดีไหมครับถ้าเราอยากได้ manager 5 ปีขึ้นไปดีไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เราลองดูนะครับโอเคอันนี้ก็จะตัดคนที่ประสบการณ์น้อยออกไปนะครับอย่างแรกนะครับคุณนิสาเวลาใช้จริงๆเนี่ยดูก่อนว่าตัว keyword ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันตรงไหม keyword มันโอเคไหมครับอันนี้ก็มีทั้งตัวประมาณราคาก่อสร้างแล้วก็มีทั้งดูโครงสร้างทั้งหมด
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวลองดูคนถัดไปนิดนึงนะครับอันนี้คือยังเหลือ 3,000 กว่าใบนะครับยังถือว่าเยอะมากนะครับคุณนิสากรองได้อีกนะครับ
จริงๆกรองได้อีกใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีทั้งประเมินราคาด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับวิเคราะห์การออกแบบโครงสร้างด้วยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเยอะเลยนะน้องป๊อปกรองได้อีกคุณนิสาอยากจะกรองอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ถ้าเกิดว่าสถานที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะพื้นที่จังหวัดใช่ไหมคะประมาณนี้
ครับเราอยากได้คนไปทำที่ไหนครับกรุงเทพ
กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยแหละค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นหลายๆคนก็ตรงเยอะอยู่นะน้องป๊อป
ใช่เพราะว่าจริงๆอันนี้ด้วยคือวิศวะด้วยชื่อเนี่ยมันจะมีเยอะอยู่ละแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะประมาณราคาก่อสร้างออกแบบโครงสร้างเดี๋ยวลองสไลด์ลงมาอันนี้พื้นที่ที่ต้องการจะต้องมีกรุงเทพนะครับ
ครับอย่างนี้ก็จะได้ทั้งคำนวณการออกแบบแล้วก็รับผิดชอบเรื่องของการประเมินราคาแล้วก็พื้นที่ที่อยากทำเนี่ยก็จะอยู่ในฝั่งของตัวกรุงเทพและปริมณฑลอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเสริมเรื่อง location นิดนึงนะครับคือหลายท่านอาจจะสงสัยคือตอนนี้ที่พวกเรากรองกันอยู่นะครับคุณอาชิสาเรากรองพื้นที่ที่ต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเจอคนที่ใส่พื้นที่ที่ต้องการเป็นกรุงเทพนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ที่ปัจจุบันซึ่งอาจจะเป็นที่อยู่ปัจจุบันหรืออาจจะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านคืออย่างเช่นคนนี้เขาใส่มาเป็นภูเก็ต
ภูเก็ต
แต่ว่าเขาใส่พื้นที่ที่ต้องการเป็นกรุงเทพก็จะขึ้นแต่จริงๆผมเสริมอันนี้เป็นเทคนิคทีมงานอาจจะคลิกเข้าไปให้ดูคนนี้นิดนึงก็ได้ครับคือเราดูได้อีกจุดหนึ่งคือข้างๆชื่อบริษัทปัจจุบันนะครับแต่อย่างคนนี้ทำที่ภูเก็ตทีมงานชี้ให้นิดนึงนะครับที่เป็น
ค่ะ
location แต่จริงๆตรงนี้เนี่ยอย่างคนนี้จะเห็นว่าเขาเคยทำที่ปทุม
ครับ
ค่ะ
นะครับเขาก็อาจจะโอเคที่มาทำกรุงเทพอันนี้แล้วแต่ลองกรองดูแต่ถ้าท่านไหนอยากกรองว่าขอบ้านอยู่กรุงเทพก็ให้ใช้อีกฟิลเตอร์หนึ่งแต่
ใช่
อ๋อค่ะ
สลับกันใช้นะครับเพราะว่าคือถ้าใช้ตัวล่างที่เป็นที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องเป็นคนที่ที่อยู่ปัจจุบันอยู่กรุงเทพชัวร์คือบ้านอยู่เนี่ยแหละ
ครับ
แต่ก็ไม่การันตีนะครับว่าเขาจะต้องทำงานกรุงเทพอยู่หรือเปล่าอาจจะต้องการทำงานโซนอื่นก็ได้นะครับผมคิดว่าถ้ากรอง
ค่ะ
step แรกให้ใช้เป็นพื้นที่ที่ต้องการดีกว่ามันจะไม่ตัด
ค่ะ
คนที่ประสงค์จะโยกย้ายนะครับแต่ถ้า
ค่ะ
ด้วยตำแหน่งนี้คุณอาชิสาอยากกรองอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่าจากที่ลองเนี้ยคือเยอะมากใบสมัคร
ครับ
ตรงแล้วนะครับ happy กับผลลัพธ์แล้วนะครับ
ค่ะใส่ว่าเคยลงไปทาง job เนี่ยค่ะแต่ทำไมเขาไม่สมัครกดเข้ามาสมัครกับบริษัทของเรา
กด apply ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องฝากทางคุณอาชิสาอาจจะต้องลองคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องตัว matching
ใช่
งานด้วยอีกทีหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ
Wording เป็นยังไงมันตรงกลุ่มมากน้อยแค่ไหนคือบางทีตรงแต่อาจจะจำนวนน้อยนะครับบางที
ครับ
จำนวนเยอะแต่ไม่ตรงก็ฝากเดี๋ยวอาจจะให้ทีมงาน
ให้ทีมงานดูให้อีกทีหนึ่ง
ตรงนั้นด้วย
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ